สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกิจกรรม Co-op ของเกม NIKKE กันนะครับ ก็อาจจะช้าแล้วแหละ แต่ก็จะมาพูดแนะนำให้เผื่อคนที่ต้องการคำปรึกษาสำหรับการแลกไอเทมจากอีเวนต์นี้นะครับ แต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องนั้นเรามาพูดถึงอีเวนต์โดยรวมก่อนนะครับ อีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ที่เป็นการ co-op กันช่วยกันยิงบอสนะครับ ในรอบนี้ก็จะเป็นบอสรถไฟ มันก็จะเหมือนกับในด่านสกัดกั้น หลายคนก็น่าจะเคยผ่านมาแล้วแหละนะครับ โดยด่านบอสเนี่ยคุณสมบัติจะเหมือนกับบอสในด่านสกัดกั้นทุกอย่างเลยนะครับ แต่ downgrade ลงมานิดนึง ให้สามารถเล่นกันได้ทุกคนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของรางวัล รางวัลในรอบนี้เนี่ยเราจะมีการแบ่งจนไปถึงอันดับสุดท้ายนะ มีเก้า stage ด้วยกันนะครับ stage สุดท้ายเนี่ย stage ที่เก้าคือเราต้องทำเกิน สามล้านหกแสน damage นะครับ เราก็จะได้รางวัลสูงสุดก็คือแกนผุพัง เป็นของเอาไว้แลกในร้านค้ากิจกรรมในรอบนี้นะครับ ต่อรอบเนี่ยถ้าเราทำได้ สามล้านหกแสนเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย ชิ้น หนึ่งวันเล่นได้สามรอบ เพราะฉะนั้นต่อวันถ้าเล่นได้แบบ max ก็คือ สามพันหกร้อย ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ โดยแต่ละวันเนี่ยตัว NIKKE ของเราเนี่ยจะมี buff พิเศษในแต่ละวันให้มา ซึ่งในวันแรกที่ผมอัดนี้เนี่ยผมก็เล่นไปแล้วแหละนะครับ มันจะมีการ buff Attack ของ NIKKE จากเอลิเซียนทั้งหมด แล้วก็จากมิซิลิสเพิ่ม Attack ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาพูดถึงร้านค้ากันบ้าง ของรางวัลเราพูดไปแล้ว เราจะได้เหรียญ เราจะได้แกนผุพังเพื่อมาแลกของรางวัลนะครับ ของในร้านนี่ก็จะมีทั้งเพชร ซึ่งไม่รู้เขาตั้งราคาผิดหรือเปล่า แต่แพงมากๆ แล้วก็กล่องเครดิต กล่องข้อมูลต่อสู้ แล้วก็กล่องผงแก่นแท้นะ ทั้งแบบชั่วโมงแล้วก็แบบ สิบสอง ชั่วโมงเลย แล้วก็พวกเศษเอามาแลกเป็นเครดิตได้หมื่นหนึ่งนะครับ ต่อ สิบ เศษ ประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่าเพชรเนี่ยดูเผินๆแล้วควรซื้อแต่ราคามันแพงเกิน อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาปรับเกินมาจริงๆขนาดไหนนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะมีการแก้ไขในอนาคต แต่ฟังจากคนเล่นโดยรวมแล้ว หลายคนมองว่ามันแพงเกินนะครับ แต่ที่ผิดปกติจริงๆก็คือกล่องเครดิตกับราคาเครดิต หนึ่งหมื่น ที่แลกด้วยเศษแกนผุพังแค่สิบชิ้น ก็ถ้าคำนวณดูดีๆนะครับ คือเราใช้เศษแกนภูพังเนี่ยซื้อกล่องแบบชั่วโมง สิบสอง กล่องเนี่ยมัน สามร้อยหกสิบ ไอแบบ สิบสอง ชั่วโมงแบบสีม่วงเนี่ยมัน สามร้อยเจ็ดสิบ ไอแบบ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยแพงกว่า และก็ถ้าเกิดเราเอา สามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยหรือ สามร้อยหกสิบ ก็ได้เนี่ยมาคำนวณแบบซื้อแยกเครดิตหมื่นหนึ่งเราจะได้ถึง สามแสนหกหมื่น นะครับ ซึ่งถ้าคิดคำนวณโดยรวมแล้วเนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยเป็นกล่องแบบ สิบสอง ชั่วโมงด้วยนะ ได้แค่ครึ่งเดียวณปัจจุบันนะครับ นอกจากว่าจะมีคนฟาร์มจนอาจจะไปถึงด่านท้ายๆแล้วอ่ะถึงจะคุ้มอะไรประมาณนั้น แต่ส่วนตัวคือถ้า ไอ ดี กลางๆเนี่ยมันยังสามารถซื้อแบบ หนึ่งหมื่น เนี่ยคุ้มอยู่และคุ้มมากๆด้วย ก็อยู่ที่คนจะซื้อนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ซื้อเอาไปใช้ Up Outpost นะครับ ส่วนผงแก่นแท้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้เยอะๆเหมือนกันนะ เพราะว่าหลังๆใช้เยอะมาก และมีท่าทีว่าจะไม่พอด้วยนะครับ ก็พยายามสะสมเก็บเอาไว้นะ ผงแก่นแท้ ส่วนชุดข้อมูลเนี่ยเราฟาร์มได้จากการกวาดล้างของด่านหน้ากับการไปกดรับในแต่ละวันนะครับ เท่ากับว่าของรางวัลในร้านเนี่ยที่เราควรซื้อจริงๆเนี่ยก็มีเพชร แต่อย่างที่บอกไปคือราคามันค่อนข้างสูงนะก็พิจารณากันให้ดีๆก่อนซื้อนะครับ อย่างที่สองคือเครดิตแบบ หนึ่งหมื่น เลย อันนี้คือซื้อไปเพื่อเราเอาไปเร่งพัฒนาส่วนของด่านนอกให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อของรางวัลที่มีค่ามากขึ้น ที่เหลือก็คือแล้วแต่คุณเลยว่าคุณต้องการอันไหนเอาไปสำรองนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องการจับคู่กันดีกว่า จับคู่ก็จะมีทั้งแบบไฟล์แมทเลย ก็คือหาทีมแบบ ห้า คนเลย เราไปคนเดียวอะไรเงี้ย เรากดหาไปเลย กับอีกแบบหนึ่งคือสร้างปาร์ตี้ สร้างปาร์ตี้ก็จะมีทั้งโชว์ในส่วนของปาร์ตี้ของเพื่อน แล้วก็ของภายใน union ด้วยกันนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้รหัสเพื่อเข้าห้องปาร์ตี้ของคนอื่นได้ด้วยนะ ถ้าเกิดคนอื่นเขาแชร์รหัสมา เราก็สามารถนำมากรอกตรงนี้ แล้วก็กดเข้าปาร์ตี้เพื่อนได้เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีสร้างห้องก็กดตรงนี้ โดยพื้นฐานของเกมมันจะตั้งให้เป็นห้องส่วนตัว หรือก็คืออนุญาตให้เราเชิญเข้าห้องได้เท่านั้นนะครับ มันจะไม่บอกรหัส คนอื่นจะไม่สามารถเข้าได้และไม่สา- ไม่สามารถมองเห็นได้จากในหน้าปาร์ตี้ เราต้องเปิดให้เป็นสาธารณะก่อน เพื่อที่เพื่อนและก็คนภายใน union สามารถเข้ามาได้นั่นเองนะครับ หน้าต่างก็จะประมาณนี้ ส่วนเราจะเปิดสาธารณะก็กดตรงส่วนตัวตรงนี้เพื่อโชว์รหัสที่จะเปิดห้องออกมา แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ก็กดจับคู่ไปเลย ส่วนตัวผมเล่นครบหมดแล้วผมก็ขอไม่เข้าไปเล่นเป็นตัวอย่างแล้วกัน แต่ที่จะพูดเพิ่มเติมก็คือตัวละครทุกตัวในโหมดนี้จะถูกลดระดับลงให้เหลือแค่เลเวล สี่สิบ เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวละครไหนที่ยังไม่ถึงก็จะ boost ขึ้นมาให้เป็นเลเวล สี่สิบ เพียงแต่ว่าอุปกรณ์เลเวล skill ค่าความสัมพันธ์ การ limit break ทุกอย่างจะอยู่ที่ ไอ ดี ของแต่ละคน มีปรับแค่เลเวลเท่านั้นที่ปรับให้เหลือ สี่สิบ นะครับ ก็สามารถดูค่าพลังได้ว่าเพื่อนคนนี้เราอัพตัวละครเก่งแค่ไหนแล้ว แม้ว่าจะอยู่ที่เลเวล สี่สิบ มันก็ยังสามารถสังเกตความแตกต่างระหว่างสองคนได้นะครับ อย่างที่สอง ในโหมดนี้เราสามารถเลือกตัวละครซ้ำกับเพื่อนได้นะครับ แต่ที่ห้ามขาดจริงๆก็คือเรื่อง Burst Skill นะครับ Burst Skill เราจะต้องครบทั้งสาม Burst เพื่อเราจะสามารถทำ Full Burst เพื่อรีด damage ใส่บอสได้นั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดเราเอาหนึ่งกับสามไปเราก็ไม่สามารถข้ามไปสามได้เหมือนการเล่นปกติเลยนะ ก็ต้องมี burst สอง เตรียมเอาไว้ด้วยนะครับ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ ก็คุยกับเพื่อนดีๆ ว่าเราจะเล่นตำแหน่งอะไรและใครจะใช้ skill อะไรบ้าง จังหวะไหนควรกด skill ของใคร พูดกับเพื่อนนะครับว่าต้องการ skill ไหนหรือเปล่า ในเกมก็สามารถส่งสติกเกอร์ได้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์น่ารักเอาไว้เป็นโชว์ emote <laughs> โชว์ emote กับเพื่อนร่วมทีม ช่วงนี้อาการหลุดก็ยังมีอยู่เยอะนะครับ ก็พยายามเล่นให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าเกิดเกิน สามล้านหกแสน เมื่อไหร่ก็ปล่อยเพื่อที่จะได้ให้เกมมันจบไวที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้ถ้าเกิดเรายังตีอยู่เรื่อยๆ มันก็จะ run จนจบ โดยรวมแล้วประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเนี่ยแหละต่อรอบนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูเวลาตอนเริ่ม <laughs> แต่เอาเป็นว่าถ้าอยากเร็วก็คืออัด damage ให้เยอะที่สุดนั่นแหละ แล้วก็พอถึง สามล้านหกแสน ปุ๊บก็คือเราก็ไม่ต้องไปขัดท่าใหญ่ของมัน แล้วก็ปล่อยตายไปอะไรประมาณนั้นนะ ก็จะเป็นการเล่นที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการนับแข่งเรื่องการทำ damage ของแต่ละทีมว่าทีมไหนทำเยอะกว่ากัน มีแค่ทีมที่ทำรางวัลได้เกินเท่านี้ก็ได้ของรางวัลไปนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ไม่มีอย่างอื่นจะพูดแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้เลยแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย